เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าข่าวกันเนี่ยขอถามพี่ปูเป้นิดนึงดีกว่าเพราะว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ยได้พูดกับพี่ซันไป
ค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้พี่ซันก็มาแทนที่ปูเป้ได้ข่าวว่าไป
อืม
dance มาอีกแล้ว
Arcadia The Bangkok Landing นะคะ
ใช่เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่า production เนี่ยจัดเต็มมาก ๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีนะคะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยก็จะต้องไปอยู่ที่ใต้แมงมุมอวกาศเท่านั้น
ครับ ตัวแมงมุมยักษ์ของเขา
ถ้าเกิดอยู่มาข้างหลังลำโพงเนี่ยเสียงจะก้องกังวานนิดหนึ่งอะนะคะ
อ่า อ๋อนี่นี่เห็นเห็นเขามีตัวอะไรนะคนแบบว่า
มนุษย์ไฟฟ้า
มนุษย์ไฟฟ้าสี่ล้านโวลต์ใช่ไหม
แล้วคือเสียงแค่ไฟฟ้าเวลามันดังมันจะ
ครับ มันคือไฟฟ้าจริงๆเหรอ
ไฟฟ้าจริง ๆแล้วก็
โอ้ยตายแล้ว
ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมากนะคะแล้วก็พอเขาจุดไฟไพโรเทคนิคปุ๊บก็ร้อนวาบ
ครับอืม ครับ
เหมือนเราไปเยี่ยมพิภพมัจจุราชดิฉันก็เอ๊ะดิฉันตายไปหรือยังอ๋อยังเหมือนแบบเราได้เจอแมงมุมในโลกมัจจุราชมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
<laughs> ครับผม ยังยังอยู่ ครับผม สัปดาห์ที่แล้วไปน้ำมาแล้ววันนี้มาร้อนบ้าง
ใช่นะคะ
ครับ
ต่อต่อไปเดี๋ยวเจอดิฉันได้ที่ แปดศูนย์แปด Festival ไม่ใช่คนปาร์ตี
ไปอีกแล้วครับ ไม่ชอบเลย
้ ไม่เลย เจอกันนะคะ
อ่ะ นะครับผม
มาที่ข่าวแรก
ครับผมมีอะไรมาฝากกันวันนี้
ก็เป็นเรื่องของวันเกิดที่จะมาถึงแล้วของเขาเรียกว่านางพญาอั้มพัชราภา
ครับ อืมอ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้มีคนเมาส์กันบอกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่าวันเกิดของคุณอ้ำที่จะมาถึงเจ้าตัวจะมีการเซอร์ไพรส์ใหญ่
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซอร์ไพรส์นี้จะเป็นเรื่องข่าวดีวันวิวาหรืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนซี้อย่างปุ๊กลุกกันค่ะ เพราะเพื่อนสาวคนสนิทเมพิชชนาธเคยหลุดปากมาว่าซุปตาอั้มพัชราภาจะมีเรื่องให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์ในช่วงวันเกิดทำเอาหลายคนลุ้นกันนะคะ ว่าจะใช่ข่าวดีเกี่ยวกับหวานใจแอมพิธานหรือเปล่า งานนี้เลยอยากจะขอเสียงยืนยันจากน้องสาวคนสนิทปุ๊กลุกฝนทิพย์อีกสักคน ว่าเซอร์ไพรส์นี้จะใช่เรื่องที่เราลุ้นกันอยู่หรือเปล่าค่ะ
วันเกิดพี่อ้ำมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ทราบไม่ทราบเลยค่ะตายแล้วมาถามอย่างนี้ถ้าเกิดว่า <laughs> หลุดไปนี่แย่เลยอะไม่ทราบเลยจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้ทราบจริงๆค่ะถ้าเรื่องเซอร์ไพรส์หนูว่าจริงๆทุกปีมีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรแค่นั้นเองค่ะเออ
ที่เป็นแบบเรื่องคืนดีกับพี่แอม
โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะต้องรอลุ้นกันเนาะค่ะช่วงนี้ได้คุยอะไรไหมก็จริงๆก็เพิ่งเจอไปวันที่ถ่ายปฏิทินช่องเจ็ดอะนะคะก็คุยกันตามภาษาพี่น้องปกติไม่มีอะไร
ตัวเองนะคะมีแบบเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้พี่อ้ำหรือยัง
ยังเลยค่ะก็คิดคิดอยู่เหมือนกันค่ะก็ก็คงเป็นแบบของขวัญน่ารักน่ารักตามประสาน้องแล้วค่ะอืม
คือตอนที่พี่เมย์ตอบเหมือนเขาแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเหมือนว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออพูดซะหนูอยากรู้หนูก็อยากรู้แล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวอาจจะแบบ <laughs> เสร็จแล้วอาจจะถามพี่เมย์พี่เมย์อะไรหรออยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยถ้าเกิดเรารู้กันหมดมันก็ไม่เซอร์ไพรส์
เขาก็เดากันไป
อืม
นะ ไม่แน่อาจจะที่เดาก็โอ้ถูกเป็นจริงก็ได้ข่าวดี
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องติดตามกัน
ค่ะ